ก่อนจะไปดู
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม
ให้ช่องบอสชูด้วยนะ
กดติดตาม
โอเคไหมเพื่อน
กดติดตาม กดติดตาม กดติดตาม
เมื่อไหร่มันจะล้มเนี่ย
โอ้ยแน่ตัวใหญ่จังเลยจะจำอะไรเรา
พวกโถส้วม
อ
อกไป
ออกไปไอ้ตัวเล็ก
Skibidi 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 skibidi
เจอเหยื่อแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยแกเป็นใครเนี่ย
Thank you นะไททัน
เยี่ยมมากเพื่อน
สุดยอดไปเลยไททัน
เอาเลยจัดการเลยเฮ้
มาแล้วสินะเจ้ายักษ์เข้ามาเลย ลองนี่เลยไหม
สุดยอดไปเลยพวก
ไททันของฉัน
พวกแกมีกันกี่ตัวเนี่ย แกคือตัวหัวหน้าอย่างนั้นเหรอ ได้งั้นมาจบเรื่องนี้กัน
ได้เลยหัวหน้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้พวกนี้มันบ้าไปแล้ว
ได้ข้อมูลอะไรบ้างไหมแคมเมรา
เจ้านี่ไม่ยอมพูดอะไรเลย
Skibidi dum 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 yes yes skibidi dum เริ่มดีดี
บอกมาว่าหัวหน้าของแกอยู่ไหน
หมายถึงท่านจีแมนเหรอ ไม่มีทางสลบไอ้พวกโง่
จัดการมันทิ้งเถอะเพื่อน
พวกแกตาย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 พวกโอ้ย
ตามหาฉันอยู่นะ
ทำไมพวกมันมีมากขึ้นเนี่ย นี่เราไม่ไหวแล้วนะเพื่อนกำลังเสริม ขอกำลังเสริม ขอกำลังเสริม
รอบนี้เราก็ต้องทำได้เพื่อนนับพร้อมกันนะ
1 2 3
สุดยอดเราทำได้แล้วเพื่อน
เย้ เฮ้ย
วิ่งมาไม่ยอมตาย
จ้าเอ๋ทำอะไรอยู่จ้าทำอะไรอยู่นะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้บ้า
แกตาย
อีกนานน้อยกว่าฉันจะได้ไปสู้
นายคงต้องพักยาวเลยล่ะไททัน
ตรงนี้ก็เสียหายหนักเหมือนกัน
โธ่พวกเขาต้องการฉัน
ใจเย็นนะเพื่อน
จัดการหัวก้มจัดการหัวก้มจะ
ไปดีกว่าเพื่อนวิ่งก่อนไปส่งของฝากพักร้อนให้พวกมันหน่อยสิไททัน
จัดให้
มาแล้วมันมาแล้ว
พักก่อนนะไททัน
ก่อนจากกันไป
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง BosChoo
โอเคไหมเพื่อน
กดติดตาม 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 กดติดตาม